สวัสดีครับผมอาจารย์พิรชัชนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ จากช่องอพิรชัช Family นะครับผมแล้วก็ช่องอพิรชัช BP Channel แนวแนวนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามชมนะครับไม่ว่าจะคลิปอาจารย์ขึ้นเมื่อไหร่ท่านก็มาย้อนดูมาติดตามชมนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาได้ดูได้ชมนะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะครับผมนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิป วิดีโอถัดไปนะครับที่ผมจะนำมานำเสนอให้ท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ขอพูดเรื่อง เสาไฟฟ้า หรือเสาตกมันกันแน่ เฮี้ยนจริงๆ <laughs> นะครับผมนะครับ ก็อย่างที่ทราบครับ เรื่องเสาไฟฟ้า ที่ปรากฏอยู่หน้าบ้านลุงพล นะครับถ้าเราดูแนวทางการตั้งเสาเนี่ย มันตั้งเข้าไปในพื้นที่ของบ้านลุงพล นะครับมันไม่ได้อยู่ในแนวระนาบของ เสาไฟฟ้าปกติ นะครับอันนี้พอทราบนะ แล้วก็เสานี้ก็เป็นปัญหากับลุงพลมาตลอดเรียกว่าเฮี้ยนมากครับเสาไฟเฮี้ยนนะครับผมนะครับ ถูกร้องเรียนมาหลายรอบแล้วมั้ง ถ้าได้ยินคือ2 ครั้งแล้ว เนี่ยเสานี้มันน่าจะ ถูกร้องเรียนไป ทุกปีทุกปีหรือเปล่าเนี่ยนะครับ สมมุติว่า มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อีกแล้ว ในความหมายนี้นะครับ อาจจะถอนออกได้ไหม ถอนคืนการไฟฟ้าก็ได้ เพื่อจะตัดปัญหาคนที่เกลียดชังตามเกลียดชังลุงพลในเรื่องต่างๆเนี่ย เขาจะได้หมดปัญหามาเล่นเรื่องเสาเฮี้ยนอีกนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอให้ฟังเสียงต่อไปนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเสานี้ ไม่ใช่เสาหน้านะครับเสาไฟนี้ มีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับนั้นลองฟังต่อไปนี้นะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
วันนี้ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารเนี่ยเขาเดินทางมาตรวจสอบเรื่องการขยายเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้า ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าลุงพลเนี่ยมีบ้านแต่ก็ยังไม่มีเสาไฟ
ก่อนหน้านี้
ความคืบหน้าเนี่ยนะวันนี้เขาปักเสาหรือยังฝ้าย
ใช่ค่ะวันนี้เอาเสาเข้าไปติดตั้งแล้วนะคะคือก่อนหน้านี้เสาไฟเนี่ยมันมีแต่มันอยู่ไกลลุงแกก็ต่อไฟจากบ้านเพื่อนบ้านต่อสายมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
โอ้ เดี๋ยวก่อนอันนี้เขามาเพราะอะไร
เพราะว่า
เขามาเพราะอะไร
เอาง่ายๆเลยไหมเมื่อวานนี้ที่บอกว่ามีคนจะขอซื้อเสาเพื่อมาตั้งคืออันนี้มันไม่ใช่ว่าลุงแบบอยู่ในพื้นที่ห่างไกลอะไรนะคะแต่ว่าพื้นที่ของการไฟฟ้าเนี่ยเหมือนเขาก็จะกำหนดเส้นทางหรือว่าระยะที่จะมีเสาแต่ทีนี้บ้านลุงพลเนี่ยมันอยู่นอกระยะถ้าอยากจะมีเสาตั้งเป็นของตัวเองเนี่ยมันซื้อได้
อ๋อ มาสวยแล้ว คืออย่างนี้ ด้วยความเคารพคือเราไหนใช้ก็คือน้ำใจเอาง่ายๆคุณผู้ชมฮะคือบางคนบอกสงสัยบอกโหแล้วอยู่ตั้งนานเสาไม่มา ก็มาแล้วถูกไหมฮะก็ตอนนี้มาแล้วเสามาแล้วฮะก็ต้องขอบคุณด้วยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดมุกดาหารนี่เข้าทางให้เสร็จสับเลยมาให้กำลังใจมีเสียงผู้จัดการการไฟฟ้าด้วยนะลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ครับมีการร้องขอผมก็ได้รับคำร้องเรียบร้อยแล้วและจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่15 สิงหาครับส่วนค่าใช้จ่ายในตามระเบียบไม่มีครับเพราะว่าไม่ถึง140 เมตรครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วต้องบอกผู้ชมนะเขาไม่ได้เลือกปฏิบัตินะเมื่อกี้เห็นบ้านลุงพลดูหน้าบ้านแม่ชมพู่หน่อยแม่ชมพู่เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่านี้ที่คุณผู้ชมเห็น
บ้านลุงพลเนี่ยวันนี้เสาไฟฟ้าลงแล้วนะคะเพราะว่าป้าแตนไปขอตั้งแต่เมื่อวานที่ไปธุระตอนเช้าอะค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยเอารถมาติดตั้ง3 ต้น
อ๋อ นี่ อ๋อเขาไปขออย่างถูกต้อง
ใช่ค่ะ
และถ้าพรุ่งนี้ฉันไปขอบ้างสมมติบ้านฉันไม่มีเสาอ่ะ
บ้านคุณยังไม่มีอีกเหรอ
แล้วพรุ่งนี้เขาจะเอารถมาให้ลงให้ฉันเลยไหม ขอบคุณนะไม่มีอะไรคือมันเป็นความ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรน้ำใจน้ำใจ
นี่ อันนี้อะไรดาวเทียม
สายไฟเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมฮะ คือถ้าเรา
นะครับ ต้องขอบคุณ ข่าวจากทีมอมรินทร์นะครับผมนะครับ ที่ นำความจริงและก็นำเสียงของผู้ที่เกี่ยวข้องกับการไฟฟ้ามาพูดให้ความกระจ่าง สรุปก็คือนะครับ เส้นทางแต่ละเส้นทางที่จะตั้งเสาไฟฟ้าเนี่ย การไฟฟ้าก็จะมีการกำหนดปักระยะห่างของเสา แต่บ้านลุงพลระหว่างเสานะครับ ต้นนี้กับอีกต้นหนึ่งนะมันห่างไกลมาก ทำให้บ้านลุงพลอยู่ ออกห่างจากจุด ที่มีเสาเนี่ยมากเกินไป ดังนั้นทำให้ลุงพลบ้านลุงพลเนี่ยถ้าจะต่อไฟเนี่ย ต้องไปต่อมาจากบ้านอื่น นะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นปัญหานี้นะครับ ทางการไฟฟ้าก็ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วน นะที่ บริการประชาชนที่มาอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็คือมันอยู่นอกกรอบที่มันพอดีที่จะ ให้ไฟมาอยู่ใกล้ๆ การเดินสายไฟจากสายไกลๆมาเนี่ยมันก็อันตราย มันห่างเกินไป ดังนั้น จากข่าวนี้นะครับ ที่ช่องอมรินทร์นะครับ ก็ให้เห็นว่า ป้าแตนไปทำเรื่องขออย่างถูกต้อง นะครับ ขออย่างถูกต้อง แล้วก็การทางไฟฟ้าก็ได้บอกว่าจะนำไปติดให้ นะครับ แล้วก็มาติดให้นำมาลงจริงๆนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ต่อไปนี้คงจะไม่มีใคร ไปร้องเรียนอีกนะครับ คงไม่มีใครไปร้องเรียนอีกนะครับ กระจ่างใจมนหน้าแหกหน้าแตกกันไป สาเหตุนี้ไม่มีอะไรมากครับ มาจาก เป็นอริ ในเรื่องคดีน้องชมพู่ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับลุงพล ความเกลียดชังดำเนินกันมาเป็นปี เมื่อเกลียดชังลุงพลขนาดนั้นแล้ว อะไรที่พอจะทำลายลุงพลได้ ก็ต้องทำลาย อะไรที่จะร้องเรียนให้ลุงพลลำบากใจเสียชื่อเสียงหรืออะไรเนี่ย เขาก็จะพร้อมทำร้องมา2 ครั้งแล้ว นี่เสาเฮี้ยนเสาตกน้ำมันไปแล้วมั้งเนี่ย นำความเดือดร้อนมาให้ลุงพลตลอดเลย นะครับ หรือจะทำยังไงดีเนี่ย จะทำไงดีเนี่ย เขียนป้ายติดไว้ไหมครับว่าได้ขออนุญาตอย่างถูกต้องวันนั้นวันนี้ไม่ใช่เสาไฟที่มา ในระบบนะครับที่ถูกต้องแต่เป็นเสาที่ขอเพิ่มต่างหาก จึงมาตั้งอยู่ในหน้าบ้านลุงพล นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้มันจะได้เคลียร์มันจะได้ไม่เฮี้ยนอีกต่อไปนะครับ โอ้น่าเหนื่อยใจแทนลุงพลนะครับ อะไรก็ผิดไปหมด นะฮะมีอะไรอีกบ้างเนี่ย จะมีเรื่อง ต่อ ท่อประปาผิดระเบียบอีกไหม จะมีอะไรอีก ต้องถามฝั่งตรงข้ามลุงพลว่าตอนนี้คุณวางแผนจะ เดินตามบ้านลุงพล หรือจะส่องกล้องส่องอะไรมาดูว่ามีอะไรผิดระเบียบอีกไหม มันจะได้ร้องเรียนไปในทีเดียวเลย มันจะได้จบๆเนาะนะครับ โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูนะครับ สวัสดีครับ